ถานการณ์น้ำท่วมส่วนใหญ่ก็จะเห็นภาพบรรยากาศในพื้นที่ภาคเหนือ อย่างล่าสุดหนักๆก็จะไปอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ แต่ว่าหลังจากเกิดปรากฏภาพน้ำท่วมในจังหวัดภูเก็ตหลายคนก็ตระหนกตกใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่านเมืองเก่าอย่างภูเก็ตโอทาวซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยว เหตุการณ์นี้เนี่ยหลายคนตกใจโดยเฉพาะในพื้นที่นะคะ เพราะว่าน้ำไม่ได้ท่วมจุดนี้มานานกว่า 30 ปีแล้ว ล่าสุดมีรายงานว่าสถานการณ์น้ำเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะทำให้เจ้าหน้าที่เทศบาลนครภูเก็ตเริ่มที่จะเข้าไปล้างทำความสะอาดถนน ส่วนบรรดาเจ้าของร้านค้าและอาคารบ้านเรือน ก็เร่งทยอยทำความสะอาดเพื่อเตรียมพร้อมกลับมาให้บริการนักท่องเที่ยวอีกครั้งค่ะ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครภูเก็ตนำรถน้ำมาล้างทำความสะอาดถนนสายต่างๆในย่านเมืองเก่าภูเก็ตอย่างถนนถลาง ถนนพังงา ถนนดีบุกแยกธนาคารชาร์เตอร์เป็นต้นค่ะหลังจากระดับน้ำที่ท่วมสูงตลอดทั้งวันแห้งลงแต่ยังคงเหลือทรายและโคลนบนพื้นผิวจราจรขณะเดียวกันทางเจ้าของอาคารและร้านค้าต่างก็เร่งทำความสะอาดในอาคารเพื่อจะรีบกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งค่ะนอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมถ้าหากมีฝนตกหนักขึ้นอีกก็เตรียมขนย้ายสิ่งของไปไว้ในที่สูงก่อนนะคะเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่น่าไว้ใจแม้ว่าเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานมากแล้วค่ะ โดยทางเทศบาลนครภูเก็ตได้จัดเตรียมกระสอบทรายเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงและยังคงมีประกาศเตือนเกี่ยวกับน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้นะคะ ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ได้ออกประกาศฉบับที่ 1 ค่ะเรื่องคลื่นลมแรงและฝนตกหนักในช่วงวันที่ 17 ถึง 21 ตุลาคมจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะดังนั้นขอให้ประชาชนในพื้นที่เหล่านี้ระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากฝนที่ตกเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจจะทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ภาพของน้ำท่วมจังหวัดภูเก็ตเมื่อวานนี้หลายคนได้เห็นแล้วบอกว่าเป็นภาพที่ไม่ได้เห็นมานานหลายสิบปีนะครับ